อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพให้คุณทุกชิ้นทุกวันค่ะ ชิ้นนี้ต่างหูฉัตรทับทิม งานสวยๆ แล้วก็พลอยเป็นพลอยแท้น่าจะเป็นพลอยพม่านะคะ มาในราคาส่งค่ะเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงปรี๊ดเลยค่ะ แปดสิบสามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดหนึ่งสี่ กรัม น้ำหนักดีด้วยค่ะ ชิ้นงานสวยแล้วก็เป็นชิ้นที่ไม่เล็กนะคะ เป็นชิ้นงานที่ไม่เล็กเวลาใส่เนี่ยเต็มใบหูเลยค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณเซนครึ่งกันเลยทีเดียว ซูมดูค่ะ เซนครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ พลอยสวยไฟดี ซูมให้ดูใกล้ๆดูความละเอียดเรียบร้อยของงานพลอยค่ะ แล้วก็ดูไกลๆเราจะดูประกายพลอยนะคะ ประกาย ประกายดีด้วย ต่อมาเรามาดูแป้นนะคะ แป้นเป็นแป้นจิวเวลรี่ค่ะ แบบนี้ และด้านในแบบสวยสะอาดนะคะ พลอยก้นพลอยอะไรก็สวยหมด โอ้โห และก็ความยาวค่ะ ความยาวก้านนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ตรงนั้นค่ะ ต่อมาเรามาเช็คความเรียบร้อยอีกข้างหนึ่ง เรียบร้อยดีทุกประการนะคะ ก้านค่ะ ความยาวเท่ากันนะคะ อยู่ประมาณนี้ เต็มใบหูเลยนะคะ สวย สวยแล้วก็ชิ้นใหญ่เต็มใบหูดูสง่ามากๆเลยค่ะ ท่านที่ต้องการชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ดูดีดูสง่าเป็นราชินีแห่งพลอยแบบนี้นะคะ ทักได้เลยค่ะ สร้อยข้อมือเพชรแถวค่ะ ชิ้นนี้สามารถใส่ติดข้อมือได้บ่อยๆเลยนะคะ มีความหนาพอใช้ได้เลยค่ะ ชิ้นงานเป็นชิ้นงานที่ใส่ติดข้อมือได้เลย ชิ้นนี้มาในราคาเพียง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ และก็ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ พายุเริ่มมา ที่บ้านของคุณเป็นยังไงบ้าง ฝนตกไหมเอ่ย เนี่ยเริ่มตกแล้วนะคะ ต้องแข่งกับเสียงฝนค่ะ น้ำหนักใช้ได้นะคะ เจ็ดจุดห้าห้า กรัมค่ะ ก็ประมาณ สอง สลึงนะคะ เพชร สิบเอ็ด เม็ดค่ะ เพชร สิบเอ็ด เม็ดนี้ตกเม็ดละประมาณ สอง ตังค์นะคะ ยี่สิบสอง ตังค์โดยประมาณค่ะ สิบเอ็ด เม็ด ยี่สิบสอง ตังค์ เพชรน้ำเก้าเจ็ด เพชรสวยๆ น่ารักนะคะ เป็นงาน สร้อยแถวที่แปลกตาค่ะ เพราะว่าปกติเราจะเจอแบบติดกันหมดใช่ไหมคะ อันนี้เขาจะมีการเว้น เว้นระยะ น่ารักค่ะ เรามาดูชิ้นงานขนาดหน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ประมาณสามมิลค่ะ แล้วก็ช่วงกว้างของ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ น่าจะโอบข้อแขนได้แหละห้าเซนค่ะ ยาวสุดนี้สิบเจ็ดเซนนะคะ ลองมาอยู่บนข้อมือค่ะ ให้ความเก๋นะ เพราะว่าปกติเราจะเจอเฉพาะเป็นเพชรแถวหน้าติดกัน อันนี้ก็จะมีการเว้นระยะเว้นช่วง แล้วก็ลายของสร้อยข้อมือเขาจะเป็นลายเหมือนเป็นทองคำแบบนี้นะคะ เป็นทองคำเป็นเม็ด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 นะเนี่ยค่ะ ตีลายไว้แบบนั้น น่ารักค่ะ ทรงเก๋ทรงเท่ใส่ติดข้อมือได้ด้วย แล้วก็เรามาเช็คล็อกนะคะ จะมีหนวดกุ้ง อยู่ด้วย ปึ๊บนี่ค่ะ ต่อลายได้สวยนะ เห็นไหมคะ ต่อลายได้สวย นี่ล็อกดีแน่นหนา ต่อลายสวยด้วยค่ะ ท่านใดชอบงานเก๋ๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนใครนะ ชิ้นนี้เก๋ค่ะ ทักได้เลยค่ะ สร้อยคออิตาลีชิ้นนี้จะเป็นสร้อยทองนะคะ สีทองเลยค่ะ และมาในราคาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นทอง สิบแปด เค นั่นเองค่ะ มีตอกอิตาลีค่ะ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดเก้าสอง กรัม ความยาว สิบหก นิ้วค่ะ เวลาใส่ก็อยู่ประมาณนี้อยู่ที่ต้นคอนะคะ ต่อมาเรามาดูกันใกล้ๆค่ะทองคำสีสวยๆเลย สีใหม่ๆเลยนะคะ เป็นลายดิสโก้ และก็ อันนี้จะมีตอกอิตาลี แล้วก็มีตอก เจ็ดห้าศูนย์ เช็คสปริงค่ะ สปริงดีค่ะ ไร้รอยต่อไร้รอยขาดงานใหม่เอี่ยม งานใหม่กริบนี่ค่ะ ท่านใดชอบทักได้เลยค่ะสร้อยอิตาลีค่ะ ชิ้นนี้เป็นทองขาวอิตาลีนะคะ เป็นสร้อยคอทองขาวอิตาลีมาในราคาเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ทองขาว สิบแปด เค ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสองหนึ่ง กรัม ความยาว สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เวลาใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ เลยต้นคอลงมานิดหนึ่งค่ะ แล้วสี จะเป็นสีขาว ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวสีทันสมัยนะคะ สีขาวแล้วก็จะมีเหลือบทองนิดๆนะคะ แล้วจะมีการตัดลายที่สายสร้อย มีสองลายนะคะ เป็นลายเชน แล้วก็จะมีลายปล้องอ้อยตัดลายค่ะ สวยนะ สวย เป็นลายทันสมัย ต้องอ้อยตัดลาย มีตอกอิตาลี แล้วก็มีเจ็ดห้าศูนย์ด้วย และเรามาเช็คกันนะคะ อิตาลีเห็นอยู่เนาะ แล้วมาเช็คสปริงค่ะ สปริงดี โอเค เรียบร้อย ได้สองลาย ลายนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายที่ดูแล้วแบบเรียบๆ ไม่ล่อตาผู้ไม่หวังดีค่ะ ท่านใดชอบทักได้เลยนะคะ แหวนเพชรจูบิลี่ค่ะ ชิ้นนี้หลักพันนะคะ หลักพันค่ะ และคุณถ้าเข้าช็อปไปราคานี้รับรองหาไม่เจอนะคะ มาในราคาเพียง เก้าพันแปดร้อย บาท เรือนทองขาว แปดสิบห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองเขาดีนะคะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดแปดห้า กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม เพชรจูบิลี่นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความสวย เพชรนี้เม็ดละประมาณ หก ตังค่ะ ปลอกมีดใส่ได้บ่อย ใส่ได้บ่อยไม่มีวันเชย ไม่มีวันเอานะคะ เป็นงานเรียบโก้เนี่ยจะใส่ได้แบบไม่มีวันตกเทรนนะคะ เนี่ยพอเช็ดก็วิ่งเลยนะคะ วิ่งวับแวววาวเพชรเขาสวย เนี่ยด้านหลัง ด้านในสะอาดสะอ้านสวยงามมีตอกจูบิลี่นะคะ พอจะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ จูบิลี่ตรงนั้นนะ เนี่ยค่ะตรงนี้ แล้วก็จะมีตอกโค้ดของเขาเยอะแยะเลยตรงนี้ค่ะ เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ตอกโค้ดยาวๆ เพชรสวยๆ โอ้โห เพชรเขาสวยนะ นี่ค่ะ ชิ้นงานไม่ได้ใหญ่นะคะ ชิ้นงานไม่ได้ใหญ่ เล็กๆ น่ารักมาในราคาเล็กๆค่ะ หน้ากว้างค่ะ หน้ากว้างของเขา ปลอกมีดก็ตามสไตล์แบบนี้เลยนะคะ ตามสไตล์ปลอกมีด ใส่นิ้วนางได้นิ้วกลางได้ค่ะสำหรับปลอกมีดนะคะ แล้วก็ใส่ติดตัวประจำวันได้เลย วันนี้จบลงแล้ว ห้า รายการชอบรายการไหนโทรได้ส่งข้อความได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แคปหน้าจอแคปรูปไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ ขอให้จำว่าคลิปวันที่เท่าไหร่ ชิ้นที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็โทรมาได้เลยหรือส่งข้อความก็ได้ตามที่คุณถนัด หากต้องการให้เราแอดไลน์ให้ก็แจ้งกับเราได้เลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ